หาคำตอบด้วยวิธีใดได้บ้าง ยายจะทำไข่เค็ม สิบห้า ฟอง มีไข่เป็ดอยู่แล้ว ห้า ฟอง ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่ฟอง ต้องการทำไข่เค็ม สิบห้า ฟองนะคะ มีอยู่แล้ว ห้า ฟอง ต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่ฟอง เราก็อาจจะคิดว่า ห้า เพิ่มก็คือต้องบวกใช่ไหมคะ ห้า บวกด้วยจำนวนใด เท่ากับ สิบห้า ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้า บวกด้วยจำนวนใด เท่ากับ สิบห้า ห้า ก็คือไข่เป็ดที่มีอยู่แล้ว จำนวนใดก็คือที่ต้องซื้อมาเพิ่มอีก ก็จะเท่ากับ สิบห้า ตามที่ยายต้องการจะทำไข่เค็ม ในการตอบนะคะ เราจะนำที่โจทย์ถามค่ะ มาเป็นคำตอบก็คือต้องซื้อมาเพิ่มอีก ต้องซื้อมาเพิ่มอีก ห้า บวกจำนวนใดจะได้ สิบห้า คะ ถ้าไม่รู้เราก็นับต่อไปนะคะ จาก ห้า แล้วเราก็จะนับไปให้ถึง สิบห้า ชูขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้วนะคะ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบ ก็คือ ห้า ก็ต้องบวกด้วย สิบ จึงจะเท่ากับ สิบห้า ตอบ ต้องซื้อมาเพิ่มอีก สิบ ฟอง